สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้พามาดู พุทราจีนที่ประเทศไต้หวันครับ มาดูความดกความหนาแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร สุดยอดมากๆครับ นี่คือพร้อมที่จะเก็บแล้วนะครับ ความดกความหนาของเขานะครับ เป็นสวนของเพื่อนที่ ทำงานด้วยกันนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะดกมากๆดกมากๆครับ เป็นสวนที่ หลังจากที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับว่า ก่อนที่จะออกมาลักษณะแบบนี้นะครับกิ่งที่เขาขึ้นมาเขาจะตัดทิ้งหมดนะครับปล่อยปล่อยให้ว่างเลยนะครับ ปล่อยให้ว่างแล้วรอที่ว่า เขา แทงช่อขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดกพอสมควรครับ อ๋อที่นี่ประเทศไต้หวันนะครับประเทศไต้หวัน ความ อุดมสมบูรณ์ครับเกษตรกรรมของที่นี่ค่อนข้างที่จะสุดยอดมากๆนะครับ ค่อนข้างที่จะสุดยอดมากๆดูต้นนี้ครับ แก้มแดงๆนะครับแก้มแดงๆนี่พร้อมที่จะเก็บแล้วนะครับ นี่แก้มแดงๆนะครับพร้อมที่จะเก็บแล้วนะครับ คือมันดกดกมากๆนะครับดกมากๆเป็นช่อเป็นช่อมา อยู่ข้างในเดี๋ยวผมจะพาที่เขาแพ็คส่งนะครับกล่องละร้อยนะครับ แต่ว่ามีคนมารับก็จะแปดสิบ เก็บเองก็กล่องละแปดสิบ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อ๋อผมเห็นลำไยครับลำไยที่ไต้หวันก็มีนะครับ นี่ลำไยที่ไต้หวันก็ไม่เหมือนบ้านเราคนละอย่างครับ เราจะเอา ต้นตอไม่ให้สูงนะครับไม่ให้สูง อะไรทุกอย่างที่ไต้หวันเขาจะไม่ให้สูงนะครับพยายามไม่ให้สูงการเก็บเกี่ยวมันจะง่ายนะครับการเก็บเกี่ยวมันจะง่าย อืมดูครับดู มันสุดยอดมากๆ คือมันดกดกมากๆครับลูกใหญ่ด้วยนะครับนี่ลูกใหญ่เลยนะครับ ใกล้ๆเดี๋ยวไปดูข้างในครับเดี๋ยวไปดูข้างในว่าตอนนี้เขาแพ็คส่งของส่งขายนะครับ นี่ดูชุดนี้ครับชุดนี้ วันนี้ค่อนข้างที่จะลมนะครับ ลมมาก อ่านี่นะครับแกมแดงๆนี่ใช้ได้แล้วครับใช้ได้แล้ว อืม ดูชุดนี้ครับ ต้องชิมครับเดี๋ยวชิมลูกนี้ครับเดี๋ยวชิมลูกนี้นะครับ ลมค่อนข้างแรงครับวันนี้ครับ อืมนี่นะครับ รสชาติหวานมันนะครับมัน เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในครับ ทางเฒ่าแก่ผู้หญิงเขากำลังแพ็คนะครับกำลังแพ็ค เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่คือภาพบรรยากาศครับที่ประเทศไต้หวันนะครับ อากาศร้อนนะครับ วันนี้ร้อน อืมนี่พอดีเจอรถเขากำลังทำนาดำนาอยู่นะครับ เก็บเกี่ยวไปแล้ว เก็บภาพบรรยากาศครับภาพสวยๆงามๆที่ประเทศไต้หวัน สวยมากครับ สวยงามมาก
我忙睡觉。
ก็นี่นะครับเก็บมาแล้วนะครับ นี่คือเจ้าของนะครับ
哦，对对，再试试。
<laughs> เจ้าของนะครับ
啊，你快，你快，乱乱乱。
เก็บนะครับ ชั่งกิโลนะครับ ชั่งกิโล ชั่งกิโล ชั่งกิโลขาย นี่คือเก็บมาแล้วนะครับ เก็บมาแล้ว แพ็คใส่ใส่กล่องนะครับ
就被梦哈，那就腐化又草样弄草了。
อืมนี่ ค่อนข้างจะรกนิดนึงนะครับ นี่เจ้าแก่นะครับ รกนิดนึง
精彩啊！哦，全部拿出来，拿落了拿出拿出。
ช่วงที่ เอ่อผมมาเก็บก็เขาให้กิโลหนึ่งอยู่ที่
对啊，对对对，那你好不拿。
สิบห้าเหรียญนะครับ สิบห้าเหรียญ วันหนึ่งก็ทำไป ร้อยกว่า
我两个够嘢啊，
ร้อยกว่ากิโลได้นะครับ ตั้งแต่เช้า
你那错不怕，
ตั้งแต่เช้านะครับ
你那。
อืมนี่นะครับนี่
现在
我们洗浴城可给他喊去走了。
门啊，
อืมนี่ความสุขเขานะครับ
无光下从强强，我看，有变。
ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ที่อยู่ที่บ้านเพื่อนนะครับ ก็โอเคครับ
那边较强，
สวัสดีครับผม
较开放啦。